ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว สงสัยจังเลยว่าฤดูใบไม้ผลิผ่านไปกี่หนแล้ว ผมได้รับข้อมูลทุกชนิดจากทั่วทุกที่ที่มินิไวเวิร์นผ่าน ตามปกติหมู่บ้านฮาวารีนต้องการเก็บเกี่ยวผลผลิตมากขึ้น ในขณะที่คุณไมเคิลจากหมู่บ้านทาชาโต้นั้น เขาอยากที่จะซื้อผลผลิตผลผลิตของเรา แน่นอนครับ ในขณะเดียวกัน บิเซลที่อาศัยอยู่ในปราสาทจอมมารก็ส่งจดหมายอวยพรมาพร้อมกับรายการสิ่งของที่ยูริขอมา และผมก็ขายผลผลิตไปหลังจากที่พูดคุยกับเฟล่าและข้าราชการพลเรือน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณไมเคิลขอมา ดังนั้นเราจึงมีเงินเหลือเฟืออยู่มากมายในหมู่บ้าน ผมจะไปพูดคุยเรื่องแนวทางในการใช้เงินพวกนี้กับคนอื่นในครั้งหน้า ผมทำพื้นที่เพาะปลูกเพิ่ม เนื่องจากเรามีรายการคำขอจำนวนมากดังนั้นจึงขยายพื้นที่เพาะปลูกนั่นเอง ตอนแรกก็ทำพื้นที่เพาะปลูกถั่วเหลืองสำหรับทำซีอิ๊วและมิโซะ ต่อมาก็เป็นพื้นที่เพาะปลูกต้นไม้หายากที่ผมได้มาจากคุสุเมื่อปีที่แล้ว ผมต้องการเพิ่มจำนวนเก็บเกี่ยวเนื่องจากรายการคำขอของคุณไมเคิล แม้ผมจะมีเครื่องมือเกษตรสารพัดประโยชน์อยู่กับตัว ผมก็ต้องทำทุกๆอย่างด้วยตัวเอง เราจึงมีขีดจำกัดว่าเราสามารถผลิตได้เท่าไหร่ และเพราะเหตุนั้นเราขยายพื้นที่เป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ และเราได้ปลูกพืชทุกชนิดเลยแหละ ผมแจกจ่ายเหรียญรางวัลให้ชาวบ้าน แต่ละคนจะได้รับเหรียญรางวัลสามเหรียญ ผมยังเอาไปให้พวกหมาป่าด้วยนะ แต่เนื่องจากมันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้พวกมันแต่ละตัว ผมให้เหรียญแก่พวกมันสามสิบเหรียญและทำแบบเดียวกันกับพวกแมงมุมด้วย ส่วนตัวแทนแต่ละเผ่าจะได้รับคนละสิบเหรียญ และสุดท้ายสำหรับผมในฐานะหัวหน้าหมู่บ้านมีร้อยเหรียญเองจ้า ไม่ใช่แค่สำหรับผมนะ นอกจากนี้ยังเป็นส่วนไว้เป็นรางวัลสำหรับกิจกรรมด้วย สำหรับตอนนี้จะต้องดูไปก่อนว่าจะโอเคไหม หวังว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ชาวบ้านมีอิสระในการตัดสินใจว่าจะแลกเปลี่ยนเหรียญอย่างไร แต่ผมจะไม่ชดเชยอะไรให้ถ้าพวกเขาทำมันหาย การโจรกรรมหรือการบีบบังคับจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงแม้ว่าจะไม่ใช่เหรียญ แต่ผมก็ยังคงลงโทษอาชญากรรมเหล่านี้อย่างรุนแรงด้วยเช่นกัน บทลงโทษที่รุนแรงคืออะไรคะ ยังไม่ได้คิดเลยแฮะ การถูกเนรเทศออกจากหมู่บ้านนี่เป็นก็เพียงพอแล้วใช่หรือเปล่า เบาไปหรือเปล่านะ เนื่องจากคุกอาจจะหนักเกินไป นั่นเป็นบทลงโทษที่โคตรจะรุนแรงมากเลยค่ะ คิดว่าไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนกฎหรอกค่ะ แต่ฉันจะไปเตือนทุกคนนะคะ ฝากด้วยล่ะ ผมได้เขียนหลาย ๆ อย่างลงไปในรายการนะ แต่สิ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือเหล้า ข้าสามารถแลกหนึ่งเหรียญกับถังเหล้าขนาดกลางได้ใช่มั้ยครับ ใช่ครับ ข้าสามารถเอาไวน์อะไรก็ได้ใช่มั้ย ครับ สามารถเลือกไวน์ได้ทุกชนิด ตราบเท่าที่มันมาจากสวนที่เราตั้งไว้สำหรับการแลกเปลี่ยน ดอร์ฟเข้ามาถามผมทันที ด้วยเจ้านี่ชาวบ้านก็สามารถดื่มไวน์ด้วยตัวเองได้อย่างอิสระแล้ว หนึ่งถังขนาดกลางก็ประมาณสี่ลิตร มันก็ควรจะเพียงพอแล้วสำหรับดื่มแปดคน ไม่สำคัญเลยถ้ามันจะเยอะเกินไป เนื่องจากพวกเขาสามารถดื่มได้มากเท่าที่ต้องการระหว่างงานเลี้ยง สิ่งที่นิยมกันต่อมาคือเฟอร์นิเจอร์และเกม เราแบ่งปันกันทุกสิ่งแม้กระทั่งตอนนี้ ด้วยสิ่งนี้อาจจะดีขึ้นหรือแย่ลงแต่ทุกคนก็เท่าเทียมกัน อรุณสวัสดิ์จ้า อรุณสวัสดิ์ อย่างเช่น แม้ว่าผมต้องการให้ทุกคนนอนเตียงดี ๆ แทนฟูกด้วยการยัดผ้าเข้าไป ผมจะ ผมจะไม่สามารถทำได้หากเราเตรียมเตียงเพียงพอสำหรับทุกคนไม่ได้ แต่ตอนนี้ด้วยเจ้าเหรียญรางวัลนี่ พวกเขาจะเห็นแก่ตัวก็ได้แล้ว เตียงนี่ใหญ่จริง ๆ มีบางคนซื้อเฟอร์นิเจอร์ เช่น รั้ว เตียง โต๊ะ และเก้าอี้ นอกจากนี้ยังมีคนซื้อเกมอีกด้วย อย่างเช่น หมากรุกและโอเทลโล่